ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ato Car ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับพาหนะทรงพลังที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำหรือทางอากาศ ถ้าคุณหลงใหลในเทคโนโลยียานยนต์ วิศวกรรมหรืออาวุธล้ำยุคช่องนี้เหมาะสำหรับคุณอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถังยุคใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นคือ OPLOT-T สองพันยี่สิบหก รถถังรุ่นอัปเกรดของกองทัพบกไทย ที่พัฒนาจากรถถังต้นแบบของยูเครนอย่าง ที แปดสิบสี่ Oplot รถถังรุ่นนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาทางทหารของไทย และการก้าวสู่ความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ แล้วอะไรคือจุดเด่นของ OPLOT ทำไมไทยถึงเลือกใช้รถถังนี้แทนที่จะเป็นรุ่นจากตะวันตก และรุ่นอัปเกรดปี สองพันยี่สิบหก มีอะไรใหม่บ้าง เริ่มจากข้อมูลพื้นฐานกันก่อน OPLOT-T เป็นรุ่นที่ปรับแต่งเฉพาะสำหรับไทย โดยพัฒนาจากรถถัง ที แปดสิบสี่ Oplot M ของยูเครนผลิตโดยสำนักออกแบบคาคิฟโมโรโซวีหนึ่งในผู้ผลิตรถถังที่เก่าแก่ในยุโรป ไทยเริ่มสั่งซื้อรถถังรุ่นนี้ในปี สองพันสิบเอ็ด เพื่อทดแทนรถถังเก่าอย่าง เอ็ม สี่สิบเอ็ด ที่ใช้งานมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง ในตอนแรกมีการสั่งซื้อทั้งหมด สี่สิบเก้า คันและเริ่มส่งมอบตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แต่เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในยูเครน ทำให้การผลิตและส่งมอบล่าช้าอย่างไรก็ตามภายในไม่กี่ปีรถถังทั้งหมดก็ถูกส่งมอบครบถ้วน และถูกนำมาใช้งานจริงโดยกองทัพบกไทย มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างรถถัง OPLOT ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หก ที ดี สอง ให้กำลังสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนนั่นถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังและเหมาะกับการเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งในสนามรบโดยไม่ลดประสิทธิภาพด้านอาวุธ ในส่วนของอาวุธหลัก OPLOT ใช้ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รองรับกระสุนได้หลายประเภททั้งเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ระเบิดแรงสูง ฮีท และแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีนั่นทำให้รถถังรุ่นนี้สามารถรับมือได้ทั้งกับยานเกราะและเป้าหมายที่มั่นคง แต่สิ่งที่ทำให้ OPLOT โดดเด่นจริงๆ คือระบบป้องกันขั้นสูงตัวถังหุ้มด้วยเกราะผสมแบบแยกส่วน และเกราะระเบิดปฏิกิริยาซึ่งช่วยป้องกันอาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่ได้ดี นอกจากนี้ยังมีระบบวาตาสำหรับป้องกันการถูกเล็งด้วยเลเซอร์หรือเซ็นเซอร์จากศัตรู ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการรบยุคดิจิทัล OPLOT-T ยังมาพร้อมระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย รวมถึงกล้องตรวจจับความร้อนกล้องเล็งเลเซอร์ และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุน ทำให้สามารถยิงได้แม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่หรือในเวลากลางคืน ในด้านการปฏิบัติงานรถถังนี้มีพลประจำการ สาม นาย คือผู้บังคับการพลยิง และพลขับไม่จำเป็นต้องมีพลโหลดกระสุนเพราะมีระบบโหลดอัตโนมัติช่วยลดจำนวนคนและยังทำให้ขนาดรถถังเล็กลงโดยไม่ลดประสิทธิภาพ แล้วในรุ่น OPLOT-T สองพันยี่สิบหก มีอะไรเปลี่ยนไป การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก เน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพด้านอิเล็กทรอนิกส์ การจัดการความร้อนและความสามารถในการสื่อสารระหว่างหน่วยรบ ระบบระบายความร้อนใหม่ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับอุณหภูมิสูงและความชื้นของภูมิประเทศไทยโดยเฉพาะ ช่วยให้เครื่องยนต์และระบบควบคุมยังทำงานได้ดีในสภาพอากาศร้อนชื้น อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นอัปเกรด คือการเพิ่มระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้รถถังสามารถสื่อสารกับโดรน หน่วยบัญชาการและยานเกราะอื่น ๆ ได้แบบทันทีทันใด สร้างความได้เปรียบในยุทธวิธีแบบเครือข่าย นอกจากนี้ระบบช่วงล่างและสายพานยังถูกพัฒนาใหม่ ให้สามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศที่ขรุขระหรือพื้นที่ภูเขาได้ดีขึ้น ซึ่งสำคัญมากกับภารกิจภายในประเทศ การเลือกใช้ OPLOT-T ยังสะท้อนถึงทิศทางยุทธศาสตร์ของไทย ที่ต้องการลดการพึ่งพาจากประเทศตะวันตก โดยการร่วมมือกับยูเครนเปิดโอกาสให้ไทยได้เทคโนโลยีและโอกาสในการผลิตหรือซ่อมบำรุงภายในประเทศ แม้จะมีปัญหาในการส่งมอบช่วงแรก แต่การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงการปรับปรุงครั้งใหญ่ และความพร้อมในการปฏิบัติการจริงที่เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและความต้องการของไทย เมื่อมองภาพรวม OPLOT-T สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของกองทัพไทยยุคใหม่ ที่เน้นเทคโนโลยีความคล่องตัวและการป้องกันประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และกดติดตามช่อง Ato Car เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับยานพาหนะทรงพลังจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ